ขอเชิญทุกท่านเตรียมสวดมนต์ธรรมวัดเย็นพร้อมกันพร้อมด้วยกรวดน้ำแผ่เมตตาให้สรมภัต์ทั้งหลายโยโ

ta đề ham và 来了来 Gracias. คุณกลัลยาณมิตรทุกท่าน